โอ๊ยปวดเข่าปวดหลังเมื่อยตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะ ใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิต แถมวิธีการรักษาก็ยาก จนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม แต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไร ป้องกันอย่างไร และเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลง จนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะ พฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจำวันนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไป กลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่า นั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ การใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินนานๆ การนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อม ไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วน เป็นโรคเบาหวาน โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนค่ะ และจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้น โดยพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย สี่สิบ ปี หรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะแต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพ ใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ กับพฤติกรรมเสี่ยง ก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกัน แม้วัยจะห่างไกลการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะ วิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อม เริ่มจากอาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อน ซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้า และมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลัง เมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกัน หลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้น เนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อน เอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้น รวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะ หากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไร การรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบันทำได้หลายวิธี ตั้งแต่การทำกายภาพบำบัด การใช้ยาสเตียรอยด์ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ซึ่งแต่ละวิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูง มีผลข้างเคียงในระยะยาว และนับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะ มีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่ คำตอบคือมีค่ะ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อม มีทางออกที่ปลอดภัยกว่า
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อย ทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อม และทำร้ายตัวเอง เช่น ข้อเข่าเสื่อม ตาเสื่อม เบาหวาน เอส แอล อี และอาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ ดังนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
ปัจจุบันนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่กำลังประสบปัญหาข้อเสื่อมที่เกิดจากความเสื่อมตามอายุหรือเกิดจากการใช้กิจวัตรประจำวันต่างๆจนทำให้เกิดการเสียดสีของข้อกระดูกในร่างกายที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเสื่อมก่อนวัยอันควรและจากงานวิจัยพบว่าผู้หญิงมีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชายถึงสามเท่า แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเพื่อให้ผู้ที่เคยใช้งานวิจัยแอปโก้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หลังจากที่ได้รับงานวิจัยของแอปโก้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและตอบรับเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน เรามาชมภาพบรรยากาศและกิจกรรมในวันนั้นกันค่ะ
บางครั้งนะครับโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการดูแลสุขภาพไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เรานำเสนอนั้นเป็นประสบการณ์ล้วนๆของแขกรับเชิญที่เป็นอาสาสมัครนะครับล้วนแต่เป็นประสบการณ์โดยตรงที่พวกเขาเหล่านั้นได้สัมผัสกับงานวิจัยของคณะ Operation บิม ครับ
ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แอปโก้ได้มีงานวิจัยสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อและเข่าเสื่อม และได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีตลอดมา ทำให้งานวิจัยของแอปโก้ได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเป็นครั้งที่สอง และยังมีกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีเช่นเคย ในครั้งนี้ได้เชิญผู้ที่เคยใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อและเข่าเสื่อม จนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจำนวน เจ็ด ท่าน เพื่อร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ คุณขวัญใจย้วยความดี ผู้มีปัญหาข้อเข่าอักเสบ อายุ ห้าสิบสอง ปี ปี ห้าสาม เดินขึ้นบันได สามถึงสี่ ชั้น ตรวจงานปรับปรุงร้านทุกวัน ขณะเดินขึ้นบันไดมีเสียงดังกึก และเริ่มปวดที่หัวเข่าซ้าย ผลตรวจระบุว่าเป็นข้อเข่าอักเสบ ปี ห้าสี่ ยิ่งต้องขึ้นลงบันไดบ่อยขึ้น รู้สึกตึงตั้งแต่สะโพกลงมาถึงเอ็นร้อยหวาย ถ้าลุกจากเก้าอี้หรือชักโครก ต้องหาที่ยึดจับช่วยพยุงตัวลุกขึ้นยืน เวลาเดินมากๆจะเดินขากระเพก จนกระทั่งเดือนสิงหาคมปี ห้าห้า ทนอาการเจ็บปวดไม่ไหว จึงต้องลาออกจากงาน เริ่มใช้งานวิจัยจากแอปโก้ ขาไม่รู้สึกตึงแล้ว ลุกจากเก้าอี้ด้วยกำลังขาตัวเองโดยที่ไม่เจ็บ ผลตรวจจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และ ยี่สิบ ธันวาคม ปี ห้าห้า ระบุว่าข้อเข่าดีขึ้น ทุกวันนี้เป็นเวลาเกือบ สาม ปีแล้ว แทบจะไม่ปวดหัวเข่าเลย ไม่ได้ไปพบแพทย์และไม่ได้ทานยา คุณประภาบุญนาค ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม อายุ หกสิบห้า ปี เป็นมานานกว่า เจ็ด ปี มีอาการบวมเป่งที่หัวเข่าข้างซ้าย ขึ้นลงบันไดลำบาก ยกขางอเข่าลำบาก เคยสะดุ้งตื่นตอนกลางคืน เพราะปวดตุบๆในหัวเข่า ผลตรวจของคุณหมอระบุว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม และน้ำหล่อลื่นหัวเข่าแห้ง ด้วยเหตุที่เจ็บหัวเข่านี้ทำให้เดินเที่ยวไม่ไหว รู้จักงานวิจัยของแอปโก้ เมื่อเดือนสิงหาคมปี ห้าหก หัวเข่าที่บวมก็ยุบลง ยกขางอเข่าสบาย กลับมาออกกำลังกายเดินเร็วๆ ที่สนามราชมังคลาได้สามรอบ และยังเดินช้อปปิ้งตลาดนัดต่อได้อีก รู้สึกมั่นใจการเดินมากขึ้น หลังจากไม่เจ็บหัวเข่าแล้ว จึงวางแผนเดินท่องเที่ยวต่างประเทศทุกปี เดินขึ้นบันไดและเดินลุยหิมะได้สบายๆ ทุกวันนี้ สอง ปีแล้ว ไม่มีอาการเจ็บหัวเข่าอีกเลย คุณจรัสรักษ์ วรธรรมดุษฎี ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม อายุ หกสิบเอ็ด ปี มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง เป็นเวลา ห้าถึงหก ปี มีเสียงหัวเข่าลั่นก๊อกแก๊ก ต้องใช้มือจับราวช่วยเหนี่ยวตัวขึ้น งอเข่าและยกเข่าสูงไม่ได้ หากนั่งเก้าอี้หรือนั่งรถเกินชั่วโมงครึ่ง รู้สึกหัวเข่าชา ขาแข็ง ลุกไม่ขึ้น แต่จังหวะกำลังลุกก็เสียวแป๊บ ต้องนั่งใส่กางเกง และเลือกกางเกงที่ขากว้างจะได้ใส่ง่ายๆ หลีกเลี่ยงการนั่งพับเพียบและนั่งยองๆ ผลตรวจเป็นข้อเข่าเสื่อมตามอายุ เมื่อกลางปี ห้าหก เริ่มได้รู้จักงานวิจัยแอปโก้ รู้สึกขาเบาตัวเบา ลืมตัวเดินขึ้นบันไดได้ไม่ต้องจับราว ยืนใส่กางเกงได้ กางเกงขาเล็กก็ใส่ได้ ทุกวันนี้สองปีแล้วก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน เดินขึ้นสะพานลอยและออกกำลังกายได้ อีกทั้งผลการวัดมวลกระดูกในปีนี้ยังเพิ่มขึ้นด้วย
เรามาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก กระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมาก กระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับ มันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทำให้เกิดอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ แล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆ เราก็ให้อาสาสมัครใช้ จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับ แล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสามตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับ สารสามตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับ เป็นไปมาตามมาตรฐาน ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรา มันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากัน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจาก สิบห้า วัน แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สาม เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ทุกๆคน ที่ใช้ ในวันที่ สิบห้า จะต้องได้ผล